สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะผม ExsoTV นะเช่นเคยครับกับช่วงของ Tutorial นะฮะอยู่ในเกม ARK นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะหรือว่ามาบอกวิธีการปลูกเจ้าต้นไม้ที่สามารถยิงได้นะครับ ต้นไม้มีชื่อว่า Plant Species X นะครับต้นไม้ Plant Species X เนี่ยมันสามารถยิงได้เวลาที่มีศัตรูเข้ามานะฮะมันก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างสามารถป้องกันบ้านของเราได้ด้วยนะฮะ หน้าตาประมาณนี้นะฮะตอนที่ปลูกใหม่ๆหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอดูตอนเต็มวัยนะครับหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อโตเต็มวัยนะจะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการปลูกเนี่ยอันนี้คือ crop ขนาดใหญ่นะครับซึ่ง เราต้องใช้ crop ขนาดใหญ่เลยเพื่อที่จะเอาไว้ปลูกต้น X species ตัวนี้นะฮะ ซึ่งพอเราเรียนรู้มันแล้วนะครับให้เรา craft crop ตัวนี้ออกมาวางได้เลยแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือน้ำนั่นเองนะฮะเราต้องมีน้ำให้กับต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็จะต้องเป็นปุ๋ยนะฮะ จะต้องมีปุ๋ยสำหรับ การปลูก Species X ด้วยนะครับปุ๋ยตัวนี้นะฮะต้องพยายาม สะสมไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าต้นไม้จะต้องการปุ๋ยตลอดส่วนน้ำถ้าเกิดว่าขาดน้ำไปถามว่ามันมีผลอะไรไหมมีเหมือนกันครับแต่ว่าพวกต้นไม้ที่มันยิงปืนเนี่ยนะผมคิดว่ามันคงกินน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะฮะก็ส่วน Species X นะครับเราสามารถหาได้จากภูเขาสูงนะครับเกือบทุกๆที่นะจะมีอยู่ซึ่งจะเป็นหน้าตาลักษณะต้นไม้สีแดงๆนั่นเองนะครับพอเราหาเจอแล้วหน้าตาของเจ้า X Species เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวนะครับผมเปิดให้ดูนะอยู่ที่กล่องนี้นะ นี่ฮะ Plant Species X Seed นะครับซึ่งเราจะใช้เมล็ดตัวนี้ใส่ไว้ในกระถางนั่นเองนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ พวกเมล็ดพันธุ์ Species X สามารถหาได้จากภูเขาสูงนั่นเองนะครับต้นไม้มันจะลักษณะเป็นต้นสีแดงๆนะเป็นพวงๆพุ่มๆนะฮะ นี่ครับหน้าตามันลักษณะนี้เป็นก้านยาวๆแบบนี้ฮะสีแดงๆนะครับให้เรากด E เก็บเหมือนฟาร์มไฟเบอร์นั่นเองนะฮะเราเอาพวกอาวุธออกก่อนนะฮะแล้วก็กด E เพื่อฟาร์มหาเมล็ดพันธุ์นั่นเองนะครับเมล็ดพันธุ์ก็เป็นหน้าตาเหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะจะเป็นออกสีม่วงๆหน่อยนะมีชื่อว่า Plant Species X นะฮะ ก็หลังจากที่ได้เมล็ดมาแล้วนะครับ เราก็ craft กระถาง crop ขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาเมล็ด seed ตัวนี้ใส่ลงไปในกระถางนะครับ ตามด้วยปุ๋ยครับ หลังจากนั้นเราให้เราต่อท่อน้ำนะครับ เดินท่อน้ำเข้ามาให้ใกล้ๆกับกระถางนะครับ เพื่อที่จะ กระถางต้นไม้เนี่ยมันจะได้รับน้ำได้อย่างตลอดเวลานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องคอยเอาน้ำตักใส่ water skin หรือ water jar มาเทใส่นะ ซึ่งถ้าเราทำเป็นระบบน้ำแบบนี้นะครับ มันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะฮะ เนี่ยนะ อันนี้คือวิธีการทำปุ๋ยนั่นเอง เราต้องมีมูลไดโนเสาร์ประมาณ 3 ก้อน ซึ่งเป็นขนาด medium แล้วก็ thatch จำนวน 50 อัน จะได้ปุ๋ย 1 กระสอบนะครับ ปุ๋ย 1 กระสอบนะฮะ จะให้ อะไรนะ จำนวนปุ๋ยเนี่ยประมาณสัก ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 40,000 นะ ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน จริงๆ เพราะว่าคลิปวิดีโอพวกนี้ครับผมอยากจะทำนานแล้ว แต่ว่ามัน ทำไม่ทันนะฮะ เพราะเนื่องจากผมเล่นเซิร์ฟ unofficial นะ ผมไม่ได้เล่นเซิร์ฟของตัวเอง ซึ่ง การปลูกไอ้ต้นไม้พวกนี้ผมต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะ เป็นวันเหมือนกันกว่าจะโตได้ขนาดนี้นะฮะ มันก็เลยกว่าจะทำออกมาเป็นคลิปวิดีโอได้ก็นานพอสมควรเลยนะฮะ ส่วนคำสั่งของเจ้าต้นไม้พวกนี้นะฮะ มันก็มีเป็นคำสั่งพื้นฐานเหมือนกับไดโนเสาร์นั่นเอง นะฮะ ก็จะมี put to sleep นะครับ demo ก็คือทำลายทิ้ง แล้วก็การปรับในเรื่องของระยะครับ นะ มันก็มีปรับเป็น low นะฮะ ปรับเป็น medium ครับ ปรับเป็น high นั่นเอง ซึ่งการปรับเป็น high ก็จะครอบคลุมในเรื่องการ attack ศัตรูหรือ attack สิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาภายในบ้านครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้อีกนะครับ ปรับเปลี่ยนโจมตีเฉพาะ ผู้เล่นแล้วก็ ไดโนเสาร์ที่ถูกจับมานะครับ แล้วก็ปรับเป็นโจมตีเฉพาะ player ครับ หรือจะเป็นโจมตีทุกๆอย่างที่บินเข้ามา โจมตีทุกสิ่งทุกอย่างเลยฮะที่ผ่านเข้ามาในบริเวณ area ที่ป้อมปืนหรือป้อมต้นไม้เนี่ยสามารถยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปหา raptor สักตัวหนึ่งฮะ แล้วก็ลองโยนเข้ามาในบ้าน เพื่อดูว่าเจ้าต้นไม้ป้อมปืนพวกนี้มันจะทำงานยังไงบ้าง เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมไปหา raptor สักแป๊บหนึ่งนะ ด้วยความโชคร้ายฮะ หา raptor ไม่เจอนะ แต่ผมไปเจอไอ้ตัวนี้แทนนั่นเอง เหมือนไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าตัวอะไรนะฮะ <laughs> มันเหมือนตัวกินมดมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาโยนเข้าไปในบ้านดูว่าป้อมปืนมันทำงานยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะผมโอเคใกล้ถึงบ้านแล้วนะ เตรียมตัวโยนแล้วนะ ปล่อยมันลงไปครับผมนะ นั่นแหละฮะนั่นแหละครับนะถ้าป้อมปืนก็พยายามยิงนะฮะสุดท้ายตายครับ ถ้ามีหลายๆป้อม damage ยิ่งทวีคูณนะผมแนะนำปลูกไว้หลายๆต้นเลยถ้าเกิดว่ามีคนบินเข้ามาดูภายในบริเวณบ้านเนี่ย ไม่น่าเหลือแน่นอนนะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะฮะเพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันมีเลือดอยู่นะเนี่ยจะมีเลือดอยู่ 1,600 นะครับ อาจจะโดน sniper แอบส่องอยู่ไกลๆได้หรืออาจจะโดนโยน grenade ลงมาได้นะฮะแต่ว่ามันก็ช่วยได้อย่างดีเลยคือว่า มันสามารถป้องกันบ้านเราจากผู้บุกรุกได้ส่วนหนึ่งระดับหนึ่งเลยหรือเอาไว้ป้องกันพวกไดโนเสาร์ที่มันเดินผ่านมาในบริเวณบ้านแล้วก็ทำลายบ้านของเรา นะครับยังไงก็ลองไปใช้งานดูนะฮะลองไปทำดูนะครับถ้าสงสัยอะไรยังไงก็สามารถเข้ามาถามได้ที่ Facebook ของผมหรือคอมเมนต์ที่ YouTube ได้เลยนะแต่ว่าผมแนะนำไปถามที่ Facebook ดีกว่าเพราะว่าบางที YouTube มันมีบั๊กครับผมไม่สามารถตอบได้ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะ